เมื่อเราได้ประกอบพิธีทะพิธี <coughs> เมื่อเราได้ประกอบพิธี บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ภายในเกศดอกบัวตูมองค์พระประธานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป เราจะได้ร่วมกันอธิษฐานจิต เป็นผังสำเร็จของชีวิต ในการสร้างบารมีของพวกเราต่อไป หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ร่วมประกอบพิธี
ได้ร่วมประกอบพิธี
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ภายในเกศดอกบัวตูม
ภายในเกศดอกบัวตูม
องค์พระประธาน
องค์พระประธาน
เพื่อประดิษฐาน
เพื่อประดิษฐาน
ณห้องแก้วสารพัดนึกสอง
ณห้องแก้วสารพัดนึกสอง
และณมหารัตนวิหารโคต
และณมหารัตนวิหารคต
ขออานิสงส์แห่งบุญนี้
ขออานิสงส์แห่งบุญนี้
จงดลบันดาลให้
จงดลบันดาลให้
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บริสุทธิ์กายวาจาใจ
บริสุทธิ์กายวาจาใจ
มีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างไสว
มีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างไสว
ให้ประสบสิ่งที่ดี
ให้ประสบสิ่งที่ดี
มีสิริมงคล
มีสิริมงคล
สำฤทธิผล
สัมฤทธิผล
ในสิ่งที่พึงปรารถนา
ในสิ่งที่พึงปรารถนา
มีให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
ให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
มีรูปกายสง่างาม
มีรูปกายสง่างาม
ผิวพรรณวรรณะผ่องใส
ผิวพรรณวรรณะผ่องใส
ประกอบด้วยกายลักษณะมหาบุรุษ
ประกอบด้วยกายลักษณะมหาบุรุษ
ครบถ้วนสามสิบสองประการ
ครบถ้วนสามสิบสองประการ
มีอายุขัยยืนยาว
มีอายุขัยยืนยาว
ได้สร้างบารมีไปนานๆ
ได้สร้างบารมีไปนานๆ
จะเดินทางไปที่ใด
จะเดินทางไปที่ใด
ให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน
ให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน
มีความสุขสำราญในการสร้างบารมี
มีความสุขสำราญในการสร้างบารมี
ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
เป็นที่เคารพยกย่อง
เป็นที่เคารพยกย่อง
ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย
ให้มีมหาสมบัติอัศจรรย์
ให้มีมหาสมบัติอัศจรรย์
ท่านใช้สร้างบารมี
ท่านใช้สร้างบารมี
ในปัจจุบันชาตินี้
ในปัจจุบันชาตินี้
เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์
ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์
ให้ได้เพศบริสุทธิ์
ให้ได้เพศบริสุทธิ์
บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
ในร่มเงาพระพุทธศาสนา
ในร่มเงาพระพุทธศาสนา
วิชาธรรมกาย
วิชาธรรมกาย
ในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์
ในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์
ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ให้ถึงพร้อมด้วย
ให้ถึงพร้อมด้วย
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งคุณสมบัติ
ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข
ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข
และได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
และได้บรรลุมรรคผลนิพพาน
ให้เข้าถึงวิชาธรรมกาย
ให้เข้าถึงวิชาธรรมกาย
ตั้งแต่ยังเยาว์วัย
ตั้งแต่ยังเยาว์วัย
สามารถระลึกชาติได้
สามารถระลึกชาติได้
ให้ได้สร้างความดี
ให้ได้สร้างความดี
ตราบชีวีหมดสิ้นอายุไข
ตราบชีวีหมดสิ้นอายุไข
ครั้นละโลกไป
ครั้นละโลกไป
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
ในวงบุญพิเศษ
ในวงบุญพิเศษ
เขตบรมโพธิสัตว์
เขตบรมโพธิสัตว์
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ให้ได้บรรลุธรรม
ให้ได้บรรลุธรรม
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระเดชพระคุณหลวงปู
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
่ พระมงคลเทพมุน
พีระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี
ข้องข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระบรมพุทธเจ้า
และพระบรมพุทธเจ้า
ทุกทุกพระองค์
ทุกๆพระองค์
จงทุกประการเท
จิงทุกประการเทอญ
น นิพพานปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อเวรา
อเวรา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อาพยาปัชชา
อัพยาปัชชา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
อนีฆา
อนีฆา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
จิงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันหมดทั้งสิ้น
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันตุ
ปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้ทุกข์
ที่ท่านได้ทุกข์
ขอให้ท่านมีความสุข
ขอให้ท่านมีความสุข
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้สุข
ที่ท่านได้สุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เกิดเป็นอัณฑชะ
ที่เกิดเป็นอัณฑชะ
ที่เกิดเป็นชลาพุชะ
ที่เกิดเป็นชลาภุชะ
ที่เกิดเป็นสังเสทชะ
ที่เกิดเป็นสังเสทชะ
ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ
ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ
จงมารับกุศลผลบุญ
จงมารับกุศลผลบุญ
ให้ท่วนทั่วทุกตัวเทิน
ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ